มีทางบ้านถามมาว่าการจองเวรกับการผูกเวรเหมือนหรือต่างกันอย่างไรครับ คล้ายกันคุณโยม แต่คำว่าผูกก็เหมือนกับจะแรงขึ้นนะจริงๆก็คือคล้ายกันแหละซึ่งไม่ดีเลย เราอย่าไปจองเวรใคร แล้วอย่าไปผูกเวรใครนะอโหสิให้อภัยทุกคนแม้ว่าเขาจะทำสิ่งที่ไม่ดีกับเราก็ตาม ไปจองเวรมันก็ผูกพันกันไปเนี่ย เราแกล้งเขาเขาแกล้งเราแกล้งกันไปแกล้งกันมา ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย ดูตัวอย่างพระเทวทัตเนี่ย จริงๆเป็นคนที่ทำบุญไว้ดีพอสมควรนะ พุทธเจ้ายังพยากรณ์ตอนที่กำลังจะถูกธรณีสูบนะว่า ในอนาคต พระเทวทัตเนี่ยจะได้บรรลุธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ทำบุญไว้ขนาดจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตได้ แต่เพราะเคยมีชาติหนึ่งผูกเวรกับพระบรมโพธิสัตว์ ก็เลยมานั่งจองล้างจองผลาญพระบรมโพธิสัตว์ แล้ววิบากกรรมนั้นทำให้ต้องตกนรกไปซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้จะกี่ร้อยกี่พันชาติแล้วเนี่ยไม่คุ้มเลยคุณโยม เพราะฉะนั้นเราไม่ผูกเวรกับใคร เจริญพร